วันนี้นะคะเน่จะมาพาทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีค่ะ นมก็คือนมเลยอ่ะ คือมีความแบบนม มีความมันวิดีมากเลยอ่ะ3แก้วเนี้ยเราเพิ่งใช้นมไปแค่13 บาท 50 สตางค์เองค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะทำง่ายๆ อร่อยมากแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ ต้นทุนเรียกว่าถูกสุดๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเน่จะมาพาทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีค่ะพอเป็นนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะ เราก็นึกว่าเราต้องใช้นมแต่วันนี้ค่ะเน่มีตัวช่วยที่จะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดลงเยอะๆเลยนะคะ นั่นก็คือเน่ใช้เป็นตัว Dreamy Milky Cream ตัวนี้เลยค่ะ Dreamy Milky Cream ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นหอมกลิ่นนมนะคะ ที่สำคัญก็คือลดต้นทุนให้เราได้เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาคำนวณต้นทุนให้ดูนะคะว่าเราเนี่ยจะใช้ตัว Dreamy Milky Cream ตัวนี้ค่ะ ช่วยประหยัดค่านมของเราไปเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำสตรอเบอรี่กันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเมนูวันนี้ของเราคือนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลี เพราะฉะนั้นเรามาทำซอสสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะ เน่ก็เตรียมสตรอเบอรี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สดนะคะที่ 200 กรัมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีน้ำตาลทราย 120 กรัมนะคะ เน่เตรียมส่วนผสมทั้งหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาขอหั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเน่ก็หั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ 200 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ ที่เราชั่งเอาไว้ 120 กรัมเนี่ย เราก็มาเทใส่สตรอเบอรี่ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้เลยนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยจะมีตัวกดมันบดเนี่ยนะคะ ไม้กดมันบดเนี่ยค่ะ มากดให้น้ำสตรอเบอรี่ออกมาค่ะ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำตาลนะคะ นี่ กดให้ละลายให้น้ำตาลละลายไปเรื่อยๆอะค่ะ รู้สึกว่าน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ตั้งเตาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวนี้เอาสตรอเบอรี่นะคะกับน้ำตาลเนี่ยใส่ตั้งเตาไว้เลยค่ะ ให้น้ำตาลละลายให้ดีเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เราจะทำซอสสตรอเบอรี่ค่ะ ตั้งไฟกลางนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะให้เนื้อสตรอเบอรี่แบบว่ามีความเละๆหน่อยอะค่ะ คือเราสามารถใช้ตัวที่กดมันเนี่ยนะคะ กดได้นะคะ กดให้เขาแบบเนื้อเขาเละลงไปอีกอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากให้เขาเละมากนะคะ เพราะว่ามีความอยากให้เขาอะค่ะ ได้ความที่แบบพอเราทานแล้วเราได้ความเนื้อสตรอเบอรี่เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ก็ดับไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้ซอสสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยเย็นนะคะ หรือว่าพอเริ่มเย็นแล้ว อันเนี้ยจริงๆแล้วพอเราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะแช่ตู้เย็นเก็บเอาไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เนี่ยค่ะซอสสตรอเบอรี่ของเราแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่จะเทคืนใส่ลงมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ทิ้งให้เขาเย็นก่อนค่ะ แล้วก็ไปแช่เย็นนะคะ เนี่ยเราก็ได้มาเป็นซอสสตรอเบอรี่แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้พอเราเอาซอสสตรอเบอรี่ค่ะ ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยเอาไปแช่เย็นนะคะ เราก็มาทำในส่วนของนมกันบ้างค่ะเน่ก็จะใช้เป็นตัว Dreamy Milky Cream ตัวนี้นะคะ ที่จะมาทำเป็นนมสดค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะ อัตราส่วนเนี่ยคือเราจะใส่น้ำร้อนค่ะที่ 700 ml แล้วก็เป็นตัว Dreamy Milky Cream ตัวนี้ค่ะ ที่ 300 กรัมค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเน่ขออนุญาตชั่งก่อนนะคะ 300 กรัม โอเคค่ะ Dreamy Milky Cream ของเรานะคะ เตรียมเอาไว้ที่ 300 กรัมเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะใช้น้ำร้อนค่ะที่ 700 ml นะคะ ตอนนี้นะคะน้ำร้อนที่ 700 ml ค่ะ เนี่ยก็จะเอาตัว Dreamy Milky Cream ของเราเนี่ยนะคะ เทผสมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้ นมออกมาเนี่ยค่ะ เป็นปริมาณเท่าไหร่ พอเราผสมอัตราส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ นมเรากลายเป็นได้มา 1,000 ml หรือว่า 1 ลิตรเลยนะคะ ต้นทุนของ Dreamy Milky Cream ที่เน่ใช้ไปเมื่อกี้ 300 กรัมอะค่ะ เน่ลองคิดมาแล้วนะคะ แค่ 27 บาทเองนะคะ เท่ากับว่า 27 บาทเนี้ย เราได้นมมา 1 ลิตรเลยค่ะ เนี่ยคนก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ละลายง่ายมากๆเลยด้วยนะคะ เห็นไหมคะอ๋อ เนี่ยค่ะ กลายเป็นว่า 27 บาทที่เราใช้ตัว Dreamy Milky Cream เนี่ยได้นมมา 1 ลิตรนะคะ โอเค ทีนี้พอเราได้นมมาแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเอานมไปแช่เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าสูตรที่เราจะทำเนี่ยค่ะ เราต้องใช้นมเย็นค่ะ เราไปแช่เย็นก่อนนะคะทีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นนมที่เน่ผสมเอาไว้แล้วค่ะ แล้วก็ไปแช่เย็นเอาไว้แล้วนะคะ เน่แบ่งมาครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำฟองนมกันค่ะ ก็เน่ก็เตรียมทำฟองนมเลยนะคะ เชื่อไหมว่าเราสามารถที่จะทำฟองนมได้ด้วยนะคะทำฟองนมเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ว้าวทำฟองนมก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีกันค่ะสำหรับเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะสิ่งที่ใช้มีแค่นี้เองค่ะเนี่ยก็จะมีนม Dreamy Milky Cream นะคะที่เราทำฟองนมเอาไว้แล้วค่ะแล้วก็จะมีซอสสตรอเบอรี่ที่เราเพิ่งทำเสร็จกันไปแล้วก็เน่แช่เย็นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะและเน่จะมีไอศครีมค่ะก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะวันนี้เน่ก็ไปหามาได้เป็นไอศครีมแบบ 3 in 1 เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวเราจะทำ3แก้วให้ดูเลยค่ะจะได้เห็นว่าเอ๊ะไอศครีมแบบไหนเนี่ยไปกับเมนูนี้อร่อยนะคะแล้วก็มีน้ำแข็งให้ด้วยค่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ3แก้วนะคะแก้วใบนี้นะคะเป็นแก้วขนาด200 ml ค่ะทีนี้เนี่ยก็จะใส่ตัวซอสสตรอเบอรี่ลงไปนะคะประมาณสักเศษ1/3แก้วค่ะ ตักไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาใส่น้ำแข็งนะคะแก้วละนิดนึงค่ะในตักน้ำแข็งนะคะใส่ไปแค่แก้วละประมาณสักแบบว่านิดเดียวพอค่ะไม่ต้องเยอะนะคะสักครึ่งแก้วก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ค่ะสำหรับใส่ไอศครีมด้วย เนี่ยก็เลยใส่น้ำแข็งแค่ประมาณครึ่งแก้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จัดการเท
ดรีมมี่
มิลกี้ครีมที่เราปั่นเป็นโฟมนมแบบนี้ไว้ค่ะเทตามลงไปเลยนะคะ เนี่ยจะเทไปแค่เกือบเต็มแก้วนะคะแค่นี้เอง ทำกัน3แก้วเลย นมสดสไตล์เกาหลีค่ะ แต่ต้นทุนถูกมากๆเสร็จแล้วเราก็ตักไอศครีมค่ะเริ่มจากไอศครีมสตรอเบอรี่นะคะตักเลย1สกู๊ป แล้วเราก็หยอดเลยค่ะ แก้วต่อไปนะคะ ลองเป็นไอศครีมช็อกโกแลตบ้างค่ะ ตักเลยนะคะ หยอดเลยนะคะ นี่ต่อไปวานิลาบ้างค่ะ ตักไอศครีมได้สวยมากเอาหยอดเลยนะคะ นี่โอเค ไอศครีมมีความเลอะเทอะเล็กน้อยเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะเดี๋ยวเน่มาตกแต่งด้วย ลูกสตรอเบอรี่สักลูกหนึ่งนะคะ แต่งไปค่ะสตรอเบอรี่1ลูกค่ะ สมมุติว่าถ้าไม่เต็มแก้วนะคะเทนมตามลงไปอีกก็ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ3แก้ว3เมนูเลยค่ะกับเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีที่เราใช้ตัว Dreamy Milky Cream ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าได้รสชาติที่เหมือนนมด้วยหรือเปล่ามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมที่ตัวไอศครีมสตรอเบอรี่ก่อนเนาะ น่ากินมากเลยอ่ะ ชิมนมก่อนนะคะ นมแบบ นมก็คือนมเลยอ่ะ คือมีความแบบนม แล้วก็หอมนมด้วยนะคะ มีความมัน อุ้ยดีมากเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ เหมือนนมสดเลยนะ ไปกับไอศครีม อร่อยสุดๆ เดี๋ยวเราลองตักซอสสตรอเบอรี่นะคะ ขึ้นมาเนี่ยว่าจริงๆ ถ้าเราใช้น้ำแข็งแบบก้อนใหญ่เนี่ย จะทำให้ดื่มง่ายขึ้น <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันซอสสตรอเบอรี่ที่เราตักขึ้นมา ซอสสตรอเบอรี่อร่อยมาก ความสตรอเบอรี่อร่อยมากๆ วิดีอ่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ มาลองดูว่า นมของเราเนี่ย พอไปกับไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นยังไง ไอศครีมช็อกโกแลต นมแบบ คือช็อกโกแลตเลยอะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าพอเราคนเข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ ความนมแล้วที่มีซอสสตรอเบอรี่ด้วยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชิม อร่อยเลยอะ แบบนมสตรอเบอรี่ คือกลิ่นสตรอเบอรี่คือแบบรสชาติขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาแบบปนกับนมเลยอะ อร่อยอะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ 300 กรัม 27 บาท ได้มา 1,000 ml อันนี้เน่เทมาเมื่อกี้แบ่งมาครึ่งสูตรนะคะ เท่ากับว่า 3 แก้วนี้เราเพิ่งใช้นมไปแค่ 13 บาท 50 สตางค์เองค่ะ Amazing ไหม ที่เหลือก็คือจะเป็นค่าไอศครีม ค่าสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราได้สตรอเบอรี่มาถูกแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่งั้นเราใช้เป็นซอสสตรอเบอรี่ที่เขามีขายทั่วไปก็ได้นะคะ มาทำเมนูง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ดีๆอ่ะ อร่อย คือต้องบอกว่าสตรอเบอรี่ไปกับนมอร่อยมากๆไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นนมที่เราใช้เป็นผงเลยอ่ะ เหมือนเราใช้เป็นนมสดจริงๆเลย อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้มาแชร์ให้ค่ะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียให้กับหลายๆร้านเลยนะคะ ที่เราอาจจะลดต้นทุนเมนูนมของเรานะคะ ลองใช้ตัว Dreamy Milky Cream ดูค่ะ เนี่ยว่ามีความเข้มข้นหอมกลิ่นนม เหมือนนมเลยค่ะ แล้วก็ใช้ง่ายมากๆ แล้วที่สำคัญต้นทุนถูกมากๆเลยค่ะ จะได้ลดต้นทุนให้กับพวกเรานะคะเนี่ยมาแชร์ให้กับเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์กันค่ะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจตัว Dreamy Milky Cream อะค่ะ ก็หาซื้อง่ายด้วยนะคะ
หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบสำหรับเครื่องดื่มและเบเกอรี่นะคะ
ไปลองหากันดูนะคะ ไม่แพงถูกมากๆเลย ถ้ายังไงดูแล้วชอบไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูใหม่ๆยังไงก็ บอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆนะคะ ต้นทุนถูกๆมาให้ค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ กับเมนูนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะ 3 เมนู 3 แก้วเลยค่ะ ที่เราใช้ตัว Dreamy Milky Cream นะคะ มาช่วยทำเป็นนมสดให้เราค่ะ ทั้งมีความหอมมีความเข้มข้นนะคะ ที่สำคัญลดต้นทุนมากๆเลยค่ะ ไปลองทำกันดูได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ